ครับสวัสดีทุกท่านด้วยจากช่อง It's Possible แล้ววันนี้เรามาเล่น map Super Golf map ตีกอล์ฟ ที่ทางเซิร์ฟมีกี่คนเนี่ยทางเซิร์ฟมีแค่สองคนเพราะผมมาเล่นเซิร์ฟคนน้อยก่อน ยิงยังไงกดอันนี้ โอเครู้แหละ ปรับความเร็วก็กดยิง ง่ายๆปรับความแรงกดยิง ปั๊บ easy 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 ปึ๊บ ปัก อุ้ยเกือบลงแล้วไง ก็แค่อู้หูปรับความแรงเบาๆแล้วก็ ตีสิ ปรับ easy แบบง่ายๆ เดี๋ยวพอฝึกแบบจนเก่งแล้วค่อยไปเล่นเซิร์ฟรวม เล่นความเร็วหน่อย ปรับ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  โอ้ no ติดติดอุ้ยมีคนเข้ามาใหม่เหรอ ปรับปึ๊บปรับไม่เด้งอีกแหละ ไม่ยอมเด้งนี่ไงตรงไปเลย ปึ๊บลอยปรับปรับ ไม่ลงอีก เบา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 ๆแล้วลงไหมไม่ลง ปรับเบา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 มากเบาแค่9แล้วขอซูมหน่อย เออ โอ้โห มาอยู่อันดับ2อยู่แคนดี้เอาอันนี้นะปก map มาแล้ว ฮะ ต้องตียังไง ผมจะพยายามให้ได้ hole in one ปัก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 เฮ้ยอย่างน้อยผมก็ออกมาจากวงเวียนแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห หมุนแบบ กัก โอ้ไม่ลงอีกโอ้ผมตียังไงให้ไม่ลงเนี่ยเออ เฮ้ยมีคนจอย ปรับ ตีไป4ที ใช่ไหม ใช่ไหมเอาเข้ามานี่ตีแบบเดียวกับผมเลย อันนี้ผมกะแรงไปหน่อยผมเลยตีม้วนกลับไปทางนั้น ปรับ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  ตีลงใช่ไหม กรุ๊ปผมอยู่อันดับสุดท้าย ใช่ไหม ขอแรงๆ ขอสัก 92 ขอกลับมา มา 2ที yes sir 2ที โอ้โห ทุกคนตี2ทีเหมือนกันหมด3 4 5โอ้โห มา ตีให้ตรง ขอ80เลย ปรับลอยลอยโอ้ยเกือบโฮแล้ว เกือบโฮวันแล้ว80ขอเป็น75ปรับปึ๊บปรับปรับเฮ้ย ยังไม่ได้อีกเนาะ ขอ40พอเข้าแล้วเนี่ย เออตีไป4ทีใช่ไหม ใช่ไหม3 ได้อยู่ ขอแรงสุด ปรับ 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 ขึ้น อุ้ย ขึ้นได้ ขึ้นถึง ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห ไม่เข้า ไม่ลงโฮ โอ้โห สไลด์ยาวๆ ขอ 80 เลย เอ้า ฮะ ไปแล้ว ไปไกลแล้ว ดีนะเข้า ติดท็อป 3 ยาวๆ ท็อป 3 เพราะมีแค่สามคน ตีไปเจ็ดครั้ง ฮะ ฮะ ขอตีเช็คก่อน หุ้ย ได้เฉย ขอตีสัก 60 เอา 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 ติดขอบ ขอตีไป 70 เข้า เข้า ฮะ แบบนี้ไม่เข้า โอ้ย แบบอยู่แบบนี้ก็ไม่เข้า เอาไป ตีเก้าไป ตีไปสามที ใช่ไหม คนนั้นเขาติดอยู่ที่เดิม ตีเยอะเลย ขึ้นอันดับ 2 ขึ้นอันดับ 2 โอ้ย โอ้ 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 เฮ้อ เออ โห โห หก ปรับ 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 อะ ฮะ กระเด็นไปโฮ 17 ปรับ ปึ๊บ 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 โอ้โห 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 ตีไป ปัก อะ ทำไมมันหลุดอ่ะ มันหลุด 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 โอ้โห หลุด หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว คราวนี้ไปไกลเลย ไปไกลเลย เบาหน่อย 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 เดี๋ยวก็ได้ กึ๊บ อื้อหือ หกครั้งแล้วนะ ขอเร่งความแรงหน่อย ปัก ปัก โอ้โห โอ้โห ปัก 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 โอเค เบาๆ ปึ๊บ กี่รอบเนี่ย อือหือ อือหือ ตีไปเก้าครั้ง เออ เออ ทำไมคะแนนมันห่างกัน ขอแรงสุดเลย ขอแรงแล้วแบบปัก ปัก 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 อ้าว อ้าว ย้อน ย้อน ย้อนสอนเฉย ขอตีเข้า ปับ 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 เบาหน่อย 50 ปัก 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 ปึ๊บ เรียบร้อย ตีแบบกระแทกบึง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 กรุ้ม ตีไปสามลูกแน่เลย yes เอา เอา เหลือแค่สองคนเฉย เอา เอาไปออก โอ้โห คะแนนห่างกัน 13 ขอแรงๆ ขอแรงๆ เอา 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 ถูกแล้ว ถูกทาง ถูกทาง อีกรอบมา แรงๆ แรงๆ มามา เข้าเข้าเข้าเถอะ เข้าเถอะ เออ ตีไปหกครั้ง โอ้โห โอ้โห เขาตี3223 3522เนี่ย ผมตี5237เนี่ย โอ้โห เอ้า เกิดคนละฝั่งซะด้วย ขอกระแทกแล้วเด้งดึงดึงดึงโอ้โห โอ้ยอ๋อทำไม เหมือนฝั่งผมเสียเปรียบแฮะ โอ้โห โอ้โห อุ้ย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 โอ้ยไอคิว100เบาหน่อย50กรึบปรึบปรึบเฮ้ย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 กรุมเออ พร้อมกันเป๊ะ พร้อมกันเป๊ะ แต่คะแนนต่างกันโคตรเยอะ เยอะเกิน อ่ะ 100เลย ปึ๊บปับดึงดึงปับ โอ้โหก็เอาเอาเอาอยู่ดีไปเปิด ESC เฉยอึบดึบแล้วขึ้นใหม่ หมดเวลา ยากเกิน โฮ10แล้วผมเด้งไปโฮ11โฮ11มา โฮ11มา แก้มือด้วย100ขอม้วนตัวปับปรึบขอ100แล้วเกินไม่80ก็พอเดี๋ยวเด้งออกเป็นไงล่ะเดี๋ยวเด้งออกโอ้ย เดี๋ยวเด้งออกไปไกลเลย แล้วเด้งข้าม โอ้โหเขาเข้าแล้ว อยากรู้ว่า hole in one อยาก hole in one อยากปรับ ปรับ อือหือกลับมาที่เดิม ไม่มันคือแผนการที่ผมคำนวณไว้แล้ว หยุดไหลได้แล้วปึ๊บ60กรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปอือหือละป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 ะละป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 ะโอ้คะแนนต่างกัน31ต่างกันขนาดต่างกันอะไรขนาดนั้นโฮ12ปรับปรับเด้งฮึบแล้วกะไว้ให้ hole in one ไม่โฮฮะครึบโอ้โหขนาดนี้ยังไม่เข้าไปเข้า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 เบอร์ดี้ 3 in 1 โอเค มาผมตีไป3ที ปรับปรับปรับโอ้ทำไมเขาเข้าเร็วจังอ่ะเขาเข้าโคตรเร็ว อุ้ยตีเท่าผมเลย3ทีแบบไปแล้วผมกะเอา hole in one กลับกลับกลับโอ้โหไม่ใช่กระแทก มาผมตีแรงสุด ปรับแล้วผมเด้งทำไมมันไม่ไหลไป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 กระอยาก hole in one ขอปรับแบบสุดเลย ขอญาต hole in one ปรับ อือหือ เกือบได้โฮแล้วไง เขาอยู่ที่เดียวกับผม โอ้โห ตีไม่เข้า โอ้โห เขาตีน้อยกว่าผมหนึ่งที เฮ้ย แล้วผมตีไปสองลูก เออหือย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 ือเออหือ อือหือ แล้วผมกะเอาโฮอินวันแบบ ตีข้ามสนาม เอ้า ติดป้าย ติดป้าย กะตีแบบเอาโฮอินวัน ปับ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 เฮ้ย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  เออ เออ เอาลูกออกไป เดี๋ยวดูเขาตี แปดมา ดูเขาตี มา ตี ปั๊บ วายวายวาย ลงมา เออ ผมตีไปแค่สองทีเองนะ เอาสาม โอ้โห คะแนนต่างกันตั้ง30 32ใช่ไหมเออใช่ โอ้โห กะเอาโฮอินวันแต่โกมันไม่ได้อยู่ข้างหน้า ลืมดู โอ้โห ตกเลย ดาดาปะไป ไปขอ80เอาเกิน 80อีกที อุ้ย รอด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 ช่องรอดช่อง ปั๊บแล้วม้วนลงรูได้เพ อุ้ยแล้วเขาเร็วกว่าผมหนึ่งที ใช่ไหม อีกแล้วว่ะอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอ้โห คลิปยาวแน่บอกเลย มา มาเฮ้ย แล้วผมไม่ล่วง นินจาปลากลัว อือหืออันนี้ล่วง อือหือเขาก็ล่วง ดีจังเลย แต่ผมเกิดใกล้กว่าเขา เอ้า มันย้อนได้ เอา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 กดเพย์ เอาเอาโอ้โห แล้วผมเผลอกดออกเข้าใหม่ อือหือ ฮะโกสามที่ มา แล้วผมปรับเลี้ยว ข้าม ปรับกลับมาเพื่ออะไร ขออนุญาต ปรับ อือหือ ติดกำแพงคมๆ แล้วผมเฉียง เฉียง กะ ปรับ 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 เบาหน่อย เอาสัก71กรึบโอ้โห โกลอย โอ้โห ไม่น่าเลย ไปแล้ว ขอสัก86กลุ่ม กลุ่ม จุดุม มา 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 ดูคะแนนหน่อย ดูคะแนนหน่อย เอ้า มีคนจอยเข้ามาเหรอ นี่มีคนเข้ามาจริง มา มีคนเข้ามานะครับ เข้ามาใหม่ เฮ้ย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  เรียบร้อย แล้วเขาใช้ skin อะไรเนี่ย อุ้ยเฮ้ย โหดเกิน skin อะไรเนี่ย skin นกเหรอ skin หยัง เอาก็หมดแล้วสิ โอ้โห คะแนนผมว่าต่างแล้ว คะแนนเขาต่างจากผมเกือบ100เอ้าจบแล้ว มา ตาสุดท้ายแล้ว ขอเบาๆ เอาคนอื่นหาย คนอื่นหาย คนอื่นหาย เบาๆเบาๆเราเรียนรู้ประสบการณ์ อันนี้อ๋อ นับจำนวนครั้งการตี อือหือ อันดับ2อันดับ3อยู่ไหนไม่รู้ มา ไม่ยอม โอ้โห15 ตา อ่ะ ยาวๆยาวๆดูเวลาหน่อย ก็น่าจะได้อยู่มั้ง ยาวๆ เอาโอ้โห เผลอไปปัดหน้าจอ ตรงนั้นเท่าที่ผมคาดเดามันน่าจะเฉื่อย ใช่ เฉื่อย โอเค สไลด์ไปเด้ง ปรับเข้า โกเป็นเรือทั้งเรือเลย ปึ๊บปึ๊บ ปรับเข้า เรียบร้อย แล้วผมอันดับที่3อีกแล้ว ต่างกันแค่1มา ไม่ยอม ผมต้องขึ้นที่1ให้ได้ ขอตีไป ปรับ ปัด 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 ปัดน้อย ปัดน้อย เปิด ปรับ ตีเข้าไป โอ้ จะตีเข้าไปตอนเปิดมันก็ปิด จะตีเข้าไปตอนปิดมันก็เปิด ปรับ ปึ๊บปึ๊บหุยได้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  ได้ เด้งดอกไม้ เด้งดอกไม้อีกที แล้วเข้า เข้าเน้นๆ แต่ผมต่างจากเขาประมาณ5 ทีอะ เอ้า เท่ากันเหรอเนี่ย ต่างกันแค่1มา แล้วขอปรับแรงๆ ปรับ ปรับ โอ้โห Don't play with fire อุ้ยเขาออก เขาออกแบบนี้ผมหวานเลย มา อุ้ย เท่ากันแล้ว เท่ากันแล้ว ขอขึ้นแซงเลยละกัน ยากแล้ว ขอจัดจะ79 อุ้ย ไม่ได้ ไปตกด้วยสิ อุ้ย เขาขึ้นอ่ะ อุ้ย ผมก็ขึ้น ตีอีกรอบเพราะผมซิกมาอะ มา รถ ปรับ เด้ง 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 โอ้โน เขาแซงผมไปแล้ว เขาแซงผมไปแล้ว ไปไกลแล้วด้วย โอ้โหสองแต้ม มา เดี๋ยวเราเอาจริง ถ้า hole in one นี่จบเลยนะเนี่ย โอ้โห ขอเอา100เลย ปรับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโห โหยาก โหยาก ปรึบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย double ปิดปิด อย่างนั้นแหละ ปิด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  oh no ปิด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  เออ ไหนสิ แบบนี้ผมขึ้นเลยไหม โอ้โห เท่ากันอีกแล้ว เท่ากันอีกแล้ว อือหือ ขอขึ้น ปิด เปิดไป ปึ๊บ ปึ๊บ ลง เด้งดอกไม้ เข้า โฮ โฮ จะโฮ ผมจะโฮอยู่แล้ว ลง สู้ มา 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 ไม่ยอม ขอเยอะๆ ปรับ ปรับ ขอเยอะนี่มันต้องเยอะแบบ100เลยนะเนี่ย ฮะ เขาไปได้ไง100ผมไปไม่ได้ มา คราวนี้แหละต้องได้ เออ มา ม้วน ปรับ โอ้โห แล้วผมห่างไกล ห่างไกล 5 รอบเลยไหมเนี่ย อือหือ ห่างกัน2 0 4มันคืออะไร อุ้ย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 อะไร อุ้ย ดินหนืดมาก 90ไป มันก็ไม่ได้หนืดขนาดนั้นนี่นะ มา เท่ากัน ใช่ไหม ใช่ ต่างกัน2อีกแล้ว มา ไม่ยอม เอาจริง ขอ90เลย อยู่ไหน นี่ไง อุ้ย ติด ปิด ปิด ปิดปะ ปิด ปิด เปิด ปั๊บ อือหือ อย่างน้อยต้อง60 57 ปิด เปิด เข้า โอเค ปิด โอ้โห ปิดช้า เปิดช้า มา โอ้โห เขาตีทีเดียวเข้า มา แล้วอยู่ห่างกันเยอะเลย โอ้โห ห่างกัน3แต้ม ไม่เยอะเหมือนที่คิด แต่ก็เยอะอยู่ดี แล้วขอปรับเป็นแบบ100ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เท่ากัน แล้วขอตี100อีกที เอา ออกคมๆ โอ้โห แล้วตีเฉียงออกปุ๊บ เอา เอาเขาเข้าแล้ว โอ้โห ห่างกันเยอะเลย โอ้ย ห่างกันสาม โอ้โห โอ้โห ห่างกัน4 ที 5 ที 6 ที ขี้เกียจนับ มา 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 โอ้ย โอ้โห ตกตรงที่ปัดอีก ที่ปัดน้ำฝน ปึ๊บ ปรับ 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 300 ไอ้30 300 โอ้โห 300มาจากไหน ฮึบ เข้า อยู่ไหนนะ อุ้ย อย่าบอกเขาเข้าเลย ไม่เข้า วาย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  กรุ๊ป แบบนี้ต้อง โอ้โห เท่ากันอีกแล้ว ต่างกัน 7 แต้ม โอ้โห ต่างกัน 7 แต้ม มา ผมเอาสุด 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 เอาสุดกลับมาที่เดิมเลยไหมล่ะ ผมซิกแซก ซิกแซก ซิกแซก แล้วขอไปแบบรวดเร็ว โอ้โห All I want is love for Christmas, anything and what I need. วันนี้วันไหนอยู่ ปรับแล้วข้ามแล้วลง ลง ลง โอเค ลงยังทำไม่ได้ โอ้โห หัวจะปวด โอ้โห ต่างกันเก้า โอ้ 9 หรือ 11 น่าจะ 11 นะเมื่อกี้ ขอเอา 100 กระเด็นไปไว้ ปรับ อุ้ย ผลักหน่อย ผลักหน่อย กรึบ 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 เวท บึ๋ง บึ๋ง แบบนี้ลงเลยไหม ลงเลยไหม ยังจะไม่ให้ลงอีก 40 ขึ้นไป 30 ไป ฮึบ โอ้โห ปัดเบอร์ดี้ทิ้งไป ปัด รู้แล้วว่าได้เบอร์ดี้ โอ้ รู้แล้ว จะดูว่าเขาอยู่ไหน เขายังอยู่ไกลอยู่ เอา ไม่น่าไกลแล้ว บึ๋ง บึ๋ง ปรึ๊บ อุ้ย ตัวโคตรเท่ ปรับลงเลยไหม ไม่ลง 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 yes ลงเลยไหม ขอให้ไม่ลง ฮะ เฮ้ย มีคนใหม่เข้ามา ว้า ลึบมา ไป ลง ฮึบ ดึง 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 ฮึบ กระแทก เบาๆขึ้น ฮึบ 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 ม้วน ไม่ลงอีกแล้ว ลง กรึบ ได้เท่าไหร่ อุ๊ย อุ๊ย ต่างกันตั้ง 6 แต้ม ตาหน้าผมต้องโฮอินวันเลยหรือเปล่า ว่าแต่โกอยู่ไหน มันซูมออกไว้ดูแมปยังไงอะ อ๋อ มันต้องตีให้เข้าดอกไม้ ผมกะว่าแบบซิกมา ซิกมา ว่ามันต้องเข้าดอกไม้ แล้วมันก็ไหลแบบโฮอินวัน Yes sir เหมือนมันบังคับ อ้าว ผมได้โฮอินวัน นึกว่าอีกคนหนึ่งจะได้โฮอินวันด้วย มา อันดับที่ 2 เฮ้ย ซื้อบอล ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดปุ่มที่มีอย่างดี แล้วก็ unsubscribe แค่นี้แหละ โฮอินวัน เอาไม่โฮ โอ้